ສະບາຍດີ เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็อ่าไปหาซอนแถวห้วยพุ่นแหละเนาะไปหาไปหากินพี่น้องหาซอนปลาซิวนี่แหละอยู่ห้วยอยู่ห้องนี่แหละพี่น้องอยู่หน้าห้องเฮาพุ่นแหละไปไปกับหลานเนาะสองคนไปหาซอนปลาซิวทีนี้ก็เฮากำลังเดินทางเนาะไปยังบ่ฮอดบ่อนซอนเนาะกำลังย่างไปอยู่ห้วยอยู่อ่าเดี๋ยวนี้เฮาก็ฮอดบ่อนที่ซ่อนแล้วเนาะนี่บ่อนนี้เนาะอยู่ระหว่างนี้ปลาก็ปลาซิวหลายอยู่พี่น้องปลาซิวก็หลายปลาซิวนี่แหละให้หลานสองคนเนาะสอนเป็นผู้สอนหาสอนกุ้งปลาซิวนี่แหละอยู่นี่หากเป็นเด็กในเมืองเขาบ่ฮู้ทำมาหากินแต่ว่าบ้านนอกเขาฮู้จักหากินแบบเอาชีวิตรอดเลยนะแบบถ้าการหาอาหารเขาเจ้าหาอาหารโดยการตนเองได้บ่หลายพี่น้องปลาซิวแต่ว่าหลายอยู่ปลาซิวนี่นะแต่บ่ถึกเนาะหันแยะแยงอาจจะถึกอันนี้ใส่กระดุงบ่ถึกได้แต่ปลาซิวตัวเดียวซ่อนไปเรื่อยๆบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอาแยงอาจจะได้อยู่เปาะเลยตายแล้ว หาก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง ได้น้อยเดียวพี่น้อง แต่เราก็พยายามหาต่อ กระปูบนกระปู ได้แล้วพี่น้อง กระปูกระปู กระปูหน้าจกกระปู ลานก็ได้กระปูเลยเนาะพี่น้อง เราได้แล้วตัวหนึ่ง อ่าตามแบบ บ้านนอกบ้านนานี่แหละ การทำ อ่าทำมาหากิน แบบบ้านนอกบ้านนา หาเก็บหอยนี่แหละ ได้ลูกปลาคอพี่น้อง นี่ลานได้ลูกปลาคอ กับกุ้ง สอนแถวห้วยแถวห้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลานก็สิ ลมเด้ เขาเจ้าสอนเนาะ ดุมัน ขยันเพียรแล้วก็ลานก็ได้ บกแล้วน้ำ ได้ห้อยพี่น้อง ได้ห้อยแดง ได้ห้อยแดงเพิ่นได้เนาะ นี่ห้อยแดงพี่น้อง ใหญ่อยู่พอสมควรเนาะ ก็ แบบนี้แหละทำมาหากินอยู่บ้านนอกบ้านนา มันก็จังซี่แหละหาซ่อนหาหยังนี่แหละ แบบขุดกระปูอิหยังต่างๆนี่ก็คือว่าบ้านนอกนั่นแหละพี่น้องก็แบบโดยบ่ใช้เงินหลายแบบอยู่บ้านนอกแบบสบายๆก็ขุดกระปูเนาะแบบบ่ได้ถือเสียม เอามือจกเอา <laughs> พี่น้องนี่พี่น้องก็มีแต่หอยแดงเพิ่นก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าได้ได้หอยแดงปลาซิวก็บ่หลายปลาซิวบ่ถึกพี่น้องน้ำหลายโพดเราได้แล้วนะพี่น้องลานได้แล้วปลาปลาขาวเรือซอเถอะแน่เห็นบ่พี่น้องได้แล้วพี่น้องพี่น้องอยู่ห้วยอยู่ห้องเพิ่นก็งมแถวนี้แหละพี่น้องงมเอาปลาแล้วก็หอยเก็บเอาเบิดเลยพี่น้องนี่พี่น้องได้แล้วได้แล้วยอดก็ได้พอกินเนาะพี่น้องหอยแน่แล้วก็ปลาแด่ก็พอได้กินพอได้เอาะอยู่ หลังจากเราซ้อนแล้วเนาะก็เราก็เมื่อเนาะเมื่อบ้านพุ่นแหละคลิปนี้ก็สิก็สิจบเพียงเท่านี้นะเราก็มาจากอ่าสอนปลาเนาะแล้วก็เราสิปิดคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หายไปหลายมื้อหลายหยังมีเวียกหลายพี่น้องเอ้ย